การนำมวลชนบนท้องถนนในระยะที่ผ่านมาของพรรคประชาธิปัตย์ผ่านเวทีผ่าความจริงสัญจรที่บรรดาแกนนำพรรคต่างผลัดกันขึ้นปราศัยบนเวทีอย่างเผ็ดร้อนไม่ต่างจากแกนนำม็อบทั่วไป คือสัญญาณที่ชี้ให้เห็นว่ายุทธศาสตร์ 2 ขาของฝ่ายต่อต้านระบอบทักษิณที่เดิมทีขาอีกข้างหนึ่งนอกสภาคือหน้าที่ของพันธมิตรบัดนี้ได้อำลาวงการไปแล้วจะต้องกลายเป็นหน้าที่ของเวทีผ่าความจริงไปโดยปริยายยังไม่นับรวมกับการเล่นเกมปั่นป่วนในสภาที่ผ่านมาที่ดำเนินไปพร้อมๆกับการเล่นเกมมวลชนบนท้องถนนที่ประกาศครั้งแล้วครั้งเล่าว่าจะล้มรัฐบาลให้ได้ เหตุนี้เองจึงมีความสับสนในสังคมทั่วไปว่าประชาธิปัตย์ยังเชื่อมั่นในระบอบรัฐสภาอยู่หรือไม่หรือว่ากำลังจะเดินทางสายม็อบแล้ว นายอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผู้นำกระแสการปฏิรูปพรรคขนานใหญ่ก็มีความกังวลไม่น้อยเช่นกันต่อความเป็นไปเช่นนี้แม้จะเห็นว่าการจัดเวทีผ่าความจริงเป็นสิทธิอันชอบธรรมในระบอบประชาธิปไตยแต่เขาก็มีความกังวลว่าการชุมนุมของพรรคจะเดินไปถึงขั้นที่เกินเลยมากไป
จุดเปลี่ยนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับในการกลับมาชนะใจประชาชนและมีโอกาสที่จะชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็คือการปฏิรูปพรรคอย่างจริงจังนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นความหวัง ที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ผมคิดว่า ความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพรรคนั้นเนี่ย มีมากและยังให้โอกาส ที่เราจะต้องสร้าง พรรค ให้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อะไรที่ผิดพลาด ก็ต้องยอมรับ อะไรที่ กระทบต่อความรู้สึกของประชาชน ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เราก็ต้องขอโทษนะครับและรีบปรับปรุงตัว ผมเชื่อว่า พิมพ์เขียวปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งขณะนี้คณะทำงานจัดทำเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่กรรมการบริหารกำลังศึกษาอยู่ คิดว่าคงไม่กี่สัปดาห์จากนี้ ก็จะมีการประชุม
ท่ามกลางความสับสนเช่นนี้กระแสการปฏิรูปพรรคจึงเกิดขึ้นด้วยความคาดหวังว่าจะมีการปรับตัวขนานใหญ่ให้พรรคประชาธิปัตย์สามารถแข่งขันกับพรรคเพื่อไทยได้อย่างสูสีในอนาคตโดยในขณะนี้แม้จะมีการตอบรับที่ดีจากหลายฝ่ายในพรรคที่จะทำการปฏิรูปแล้วแต่ก็ยังคงมีความคิดสองแนวทางในพรรคอยู่เช่นกันระหว่างฝ่ายที่เชื่อว่าต้องมีการปฏิรูปกับฝ่ายที่ยังเชื่อว่าพรรคมาถูกทางแล้วที่เป็นเช่นนี้ บนทางแพร่งของพรรคประชาธิปัตย์หลังความพ่ายแพ้ในระบบต่อเนื่องยาวนานมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แม้หลายคนในพรรคจะเลิกเชื่อในชัยชนะผ่านหนทางรัฐสภาไปแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายคนในพรรคที่ยืนยันว่าจะต้องยึดแนวทางดังกล่าวเอาไว้อยู่ เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าไม่ใช่การชนะในสภา หากแต่คือการชนะใจประชาชนให้ได้ก่อน
ก็ยังดีนะครับ แต่ว่าเราก็ยังต้องฝันและหวังต่อไปแล้วก็ทำให้ดีที่สุด ยังเป็นการต่อสู้ทางความคิดสองแนวทางอยู่นะครับ ก็ยอมรับว่ามีทั้งแนวทางที่เชื่อมั่นในการต่อสู้ในวิธีทางระบบรัฐสภา แล้วก็มองยุทธศาสตร์ว่าเราจะต้องปฏิรูปตัวเองเพื่อเอาชนะใจประชาชน และชัยชนะในการเลือกตั้งทั่วไปเท่านั้นจึงจะได้รับการยอมรับและจะนำมาซึ่งการกลับคืนสู่ความปกติของประเทศนะครับ
ในวันที่พันธมิตรเพื่อนเก่าของพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจอำลาวงการ ท่ามกลางกระแสเรียกร้องของมวลชนฝ่ายต่อต้านรัฐบาลที่หวังจะให้มีการใช้อำนาจนอกระบบมาล้มรัฐบาลให้ได้ ระเบิดความคาดหวังลูกใหญ่ได้ถูกโยนมาที่พรรคประชาธิปัตย์ให้นำการล้มรัฐบาลให้จงได้ คำถามสำคัญคือพรรคประชาธิปัตย์จะสามารถก้าวข้ามทางแพร่งเช่นนี้ไปได้หรือไม่พวกเขาจะสามารถทนต่อความเย้ายวนของกระแสมวลชนที่เรียกหาอำนาจนอกระบบล้มรัฐบาลไปได้ หรือพวกเขาจะกลายเป็นผู้ที่มีประวัติศาสตร์ต้องจารึกในอนาคตว่าได้กลายเป็นผู้เลิกเชื่อในระบบรัฐสภาไปแล้วในบั้นปลายของพรรค